สวัสดีจ้า อ้อยใจคนไกลบ้านมาอีกแล้วจ้า วันนี้ไม่ได้มาชวนทำขนมเด้อจ้ะ ไม่ได้มาชวนทำกับข้าวแต่ฉันจะมาชวนเดินเล่นรอบๆหมู่บ้านจ้ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ใครไปใครมาก็จะมาเจอจุดแรกจ้ะ เป็นซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ชื่อหมู่บ้าน schweigen ค่ะ ก็เป็นซุ้มประตู เรียกว่าซุ้มประตูเข้าเมืองเข้าหมู่บ้านไวน์ เพราะคนก็นี่ก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าจะมีไวน์ขายซะส่วนใหญ่ค่ะ คนต่างจังหวัดต่างหมู่บ้านก็จะมาเที่ยวแถวนี้แหละค่ะ ค่ะ มาจุดแรกก็จะมาเจอนี่เลยค่ะ ประตูแห่งเมืองไวน์ก็จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ขายไวน์ค่ะ ของ Deutsche Wein Tour ค่ะ ข้างหลังนี่เป็นร้านอาหารจ้ะ ร้านอาหารของชื่อมันก็ชื่อเหมือนเลยกันเลยค่ะ Deutsche Wein Tour Restaurant ค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนที่การเดินทางค่ะ จักรยานหรือไม่ก็เดินด้วยเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกค่ะ ป้ายบอกเกี่ยวกับโรงไวน์ตรงไหนขายไวน์ชื่อเจ้าของ แล้วก็ที่พัก แล้วก็ร้านอาหารค่ะ ไม่ไกลจาก Deutsche Wein Tour ตรงซุ้มประตูค่ะ ก็จะมีโรงแรม schweigener Hof มีอาหารเช้าพร้อมจ้ะค่ะ ตรงข้ามโรงแรมก็จะมีคนเอาผลไม้พวกไวน์มาขายค่ะ พวกแยมต่างๆค่ะ ค่ะ ก็เดินจากโรงแรมมานี่ ตรงนี้เป็นทางเข้าที่อ้อยอยู่จ้ะ เป็นซอย ชื่อ Paulina ถนน Paulina ค่ะ ตรงนี้ก็จะบอกว่ามีที่พัก มีร้านอาหาร แล้วก็มีไวน์ขายค่ะ หมู่บ้านที่อ้อยอยู่คือติดฝรั่งเศสค่ะ ชายแดนฝรั่งเศสนี่ค่ะ ฝรั่งเศส ห่างประมาณ 1 กิโลค่ะ ค่ะ เดี๋ยวฉันจะเดินขึ้นไปข้างบนอีกจักรอบค่ะ ตรงจุดชมวิวค่ะ คราวที่แล้วหิมะมันตกเยอะก็เลยมองไม่ค่อยเห็นค่ะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นหมู่บ้านค่ะ วันนี้อากาศดีคนมาเดินค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เป็นคนในหมู่บ้านด้วย แล้วก็เป็นคนมาจากข้างนอกด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเขตแดนค่ะ เขตแดนระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมันค่ะ ตัว D นี่คือเยอรมันค่ะ และอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นตัว F ค่ะ ก็คือฝรั่งเศส นี่ค่ะ ก็จะเขียนว่า F <laughs> ก็คือฉันก็อยู่ติดชายแดนค่ะ จ้ะ ก็เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่าง ก็จะเข้าบ้านค่ะวันนี้ <laughs> หนาวค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ ระหว่างทางก็มีป้ายบอกตลอดทางจ้ะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอตัวเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ